สวัสดีย่ามค่ำค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กะ เบิ่ง อันนี้ค่ะ อาหารเสริมไปให้มาค่ะเพื่อนๆ เบิ่ง รอบบ้านยายอ่อน อันนี้กะ หาโมงเครื่องแล้วเด้อค่ะ หาโมงแรงนี่ค่ะ บรรยากาศรอบบ้าน แจ้งออกมาจักหน่อยแต่ว่ากะ ยังเป็นอัน ฝนตกลิ้นแสงแสแสงแสคือเก่าอยู่ค่ะเพื่อนๆ เอาอาหารเสริมมาให้ลูกมายายอ่อนกัน เมื่อกี้ก็เล่นอยู่กับลูกแมวทางใน เออไปใส่ละบาดนี้ คือบ่เห็นล่ะ ซันทูเร ซันทูเร วู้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  ไปใส่ล่ะค่ะ มายายอ่อนบ่เห็น ไปใส่เนาะบาดนี้ ซันทูเร เอาและเด้อค่ะบาดนี้ ไปใส่ล่ะค่ะ เอาคือบ่เห็น ซันทูเร เอา ตายแล้วค่ะมายายอ่อนบ่เห็น หัว อุ้ยตาย บ่เห็นอีหลีเด้อค่ะมายายอ่อนบ่เห็น